ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้มาอยู่ game HoloCure savetheFans ก็เมื่อตอนที่ผมลงคลิปไป 2 คลิปเกี่ยวกับ game นี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดู รู้สึกว่าตอนที่ตัวเองเล่นเนี่ยเหมือนแบบตัวเองจะไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยรู้สึกเหมือนหงุดหงิดกับตัวเองนิดหน่อยมั้ง ก็เลยคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่นะครับ โดยการที่เอาคำว่าทดสอบอะแปะทับตัวเลขไปเลยนะครับไอตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ game นะครับ บอกประมาณว่า เดี๋ยวนะไอดอล บนโลกออนไลน์ที่มีชื่อว่า hololive ได้ทำการถือกำเนิดขึ้น แต่แล้วก็มีปีศาจมา ลุกลานโลกมั้งทำให้เหล่าพวกไอดอล VTuber เนี่ยต้องไปช่วยเหล่าแฟนๆจากพวกปีศาจอะไรแบบนั้นนะครับผมนี่คือเนื้อเรื่อง ก็ผมได้ทำการไป เล่นมานิดหน่อยนะครับผมก็ดูจากตังค์ที่เพิ่มขึ้นมา นิดนึงอะนะก็ผมได้ทำการไปฝึกเล่นมานะครับผมจนได้ตัวละครครบทุกตัวแล้วนะครับผมก็มีสุ่มซ้ำมาไม่กี่ตัวแล้วฮะก็มีเจ้า ยังอ่านชื่อไม่ออกเหมือนเดิมเอาเป็นว่าสุ่มซ้ำมา3ตัวแล้วก็สุ่มซ้ำ น้องนกฮูกอีก4ตัวนะครับผมที่เหลือก็ได้มาครบแล้วนะครับต่อไปก็เป็นพวกการอัปเกรดนะครับผมได้อัปเกรดเพิ่มเลือดเป็น4%นะครับ บวก damage อีก 6% speed 6% สะท้อนอีก 2% อันนี้ไม่รู้คืออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เช่นกันฮิวเลือด ทุกๆ5วิจะฮิวเลือด1 HP อะไรแบบนั้นนะครับผม ต่อไปเป็นการเพิ่มมูลค่าตังค์นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะกับพวกสายฟาร์มเงินนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราอัพตรงนี้เนี่ยตังค์ก็จะมีแบบมูลค่าเพิ่มขึ้นจากตอนแรกที่เป็น10บาทอาจจะเป็นแบบ20หรือ30อะไรแบบนั้นนะครับต่อไปก็อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรนะครับแต่เหมือนจะเพิ่มอัตรา XP มั้ง อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ้ท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าที่ค่อนข้างสำคัญและน่าจะเป็นท่าที่แบบสามารถจัดการเหล่ามอนที่เข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อนะครับนั่นก็คือ Special Attack หรือว่าพลังโจมตีพิเศษนะครับว่าง่ายก็คือมันก็คือ ulti ของตัวละครนั่นแหละฮะ ก็มันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับ Special Attack นะครับผมโอเคต่อไปอันนี้ก็โอเคอันนี้ผมก็ผ่านมือไอเทมมาค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเล่นจนถึงบอสตัวสุดท้ายนะครับผมซึ่งบอสตัวสุดท้ายก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันก็แล้วกันนะครับ ก็ไอเทมที่ผมใช้หลักๆเนี่ยก็จะมีพวกบนๆนะฮะก็จะมีอะไรวะ Spider Cooking นะครับผมเป็นเหมือน barrier พิษประมาณนั้นนะครับที่พอมอนโดนแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับ Lava Bucket อันนี้ก็ถังลาวานะครับ Holo Bomb ระเบิด holo นะครับ ขวานอันนี้ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับแล้วก็ BL Book สมุด นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Fan Beam นะครับก็เป็นเหมือน เลเซอร์เป็นเลเซอร์แต่ว่าจะยิงได้แค่ด้านข้างนะครับ ต่อไปเป็น จะเรียกว่าอะไรวะ หางมังกรเหรอ อันนี้จะเหมือนกับหอกอะครับที่แบบว่าจะเป็นยิงเป้าหมายโดยรอบอะไรแบบนั้นนะครับ ดาบอันนี้จะเป็นการปาแบบบูมแมลงนะครับ แล้วก็จะระเบิดนะครับผม ก็ไอเทมโจมตีที่ผมใช้หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไม่เคยลองใช้อย่างอื่นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นไอเทม support นะครับผมก็จะมีเจ้านี่นะครับผมเป็นไอเทมที่จะช่วยเพิ่มเกราะให้เรานะครับผมก็คือเป็นเหมือนแบบว่า เพิ่มเลือดให้เราอีกชั้นหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมแล้วถ้าเกิดเลือดหมดเนี่ยก็ต้องรอประมาณ 15 วินะครับถึงจะกลับมา อันนี้เป็น headphone นะครับก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยมันก็จะเป็นการใช้คลื่นเสียงเนี่ยผลักศัตรูออกนะครับผมถือว่ามีประโยชน์ ไอเทมนี้นะครับผมจะเป็นไอเทมที่ช่วยเราฟื้นเลือดนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเราต้องแบบไปเก็บเบอร์เกอร์ข้างทางใช่ไหมเพื่อเอามาฟื้นเลือดแต่ไอเทมนี้เนี่ยจะช่วยในการฟื้นเลือดให้กับเรานะครับผมต่อมานะครับผมไอเทมนี้ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราในการ drop แฮมเบอร์เกอร์หรือว่า drop เลือดให้นะครับผมซึ่งถือว่ามีประโยชน์แต่ว่าจะเป็นการ drop แบบสุ่มนะครับผมซึ่ง มันก็ต้องลุ้นโชคเอาอีกทีว่าเราจะสามารถไปหาเบอร์เกอร์ได้หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับผมโอเคไอเทมที่ผมใช้หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็เป็นไอเทม collab นะครับผมหรือว่าไอเทมผสมนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเล่าอีกทีตอนเข้าเกมแล้วกันเนาะ ใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นไอดอล part ละตัวให้จบบอสตัวสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับผมก็น่าจะได้ประมาณ 11 คลิปนะครับผมถ้าเกิดว่าเอา เล่นตัวละคลิปอะนะก็ไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนนะเอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับอาเมะเนี่ยแหละ ก็มี2โหมดนะครับผมเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดกับสู้บอสตัวสุดท้ายจนจบ game นะครับก็เลือกโหมดนี้แหละนะครับสู้บอสตัวสุดท้ายจนจบ game จบ game ไป โอเค ก็ไปฝึกเล่นมาอยู่บ้างนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าไออาเมะเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า คือด้วยความที่ว่ามันอุ้ย คีย์บอร์ดเป็นอะไรเนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันยิงได้แค่ด้านข้างครับแล้วคือแบบเราต้องหลบมอนทุกด้านด้วยไงก็เลยแบบว่า มันค่อนข้างจะอันตรายอีกอย่างเนี่ยก็มาฟาร์มตังสำหรับไอดอลที่จะมาในอนาคตด้วยนะครับผมเป็นไอดอลอะไรวะโฮโลเกมเมอร์ ที่มันจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์อะประมาณนั้นโอเค เอาเลเซอร์แล้วกันนะนี่ เลเซอร์นี่ก็ยิงด้านข้างเหมือนกันนะครับ <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆนิดหน่อยพอดีว่าไม่ค่อยสบาย บอสตัวสุดท้ายจะมาตอนประมาณ 20 นาทีนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็ พวกมอนเนี่ยก็จะค่อยๆแบบมาถาโถมใส่เรานะครับขวานฮะ ยังไงซะตอนที่มอนยังอ่อนๆเนี่ยก็ให้พยายามรีบอัพเวลไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับส่วน Special Attack เนี่ยก็ใช้ในตอนฉุกเฉินหรือไม่ก็ตอน สู้กับบอสใหญ่ก็ได้ โอเคอันนี้ หมาของอาเมะนะครับซึ่งเจ้าหมาน้อยเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มาก มันทั้งช่วยเก็บ XP แล้วก็ช่วยฆ่าศัตรูให้เราด้วยนะครับผม Holo Bomb โอเคเรียบร้อย โอ้3กล่อง โอเค ยิ่งมาเยอะมันยิ่งกระตุกฮะ สาวารุโด โอ้ยเจ็บฟรีเลย โอเคเรียบร้อย เยอะไปเยอะไป Holo Bomb เวล3ก็ดีเหมือนตานี้เริ่มต้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฮะมันไม่ได้ item ที่ต้องการ คือมันไม่ได้ item ที่ใช้ประจำอะ โอเคมาแล้ว BL Book รอคอยอยู่พอดีเลย ถ้าเกิดว่าเราอัพ BL Book กับขวานจนเต็มและสามารถเอามันมารวมกันได้เนี่ยบอกเลยนะครับเราจะได้โคตรมหาอภิมหาสุดยอดพลังมันสุดยอดถึงขนาดที่ว่าสามารถจะเฉยๆก็ยังสามารถจัดการพวก monster ได้อะแต่มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่า monster มันไม่ตายเนี่ยก็ แย่เหมือนกัน โอ้ทำไมตังค์มันเยอะจังวะ ปกติตอนมาฝึกเล่นตังค์ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเนี่ย คือมันก็มีตังค์อะแต่มันไม่ได้ drop ถี่ขนาดนี้ โอเคเรียบร้อย Yes โอเค <sighs> เหนื่อย <laughs> แล้วก็ อันนี้ โอ้ยงานเข้าแล้ว ไอ้ pattern แบบนี้นี่ว่า ซาวาลูโดแล้วก็ออกไปด่วนๆเลยฮะ ไอ้พวกกระดูกพวกเนี้ยมันจะค่อยๆเดินมาหาเราเรื่อยๆแล้วก็แบบจะบีบเราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหายไปหรือไม่ก็จนกว่าเราจะตายแหละ โอเคโอ้เสียเลือดไป เยอะเหมือนกันนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่อยากเสียขอบคุณครับแหมเหมือน game รู้ใจอ่ะ โอเคมาแล้วรองบอสอย่าอยู่ด้านข้างเลยขาด ให้พยายามอยู่ด้านบนไม่ก็ด้านล่างเข้าไว้ เพราะว่ามันจะยิงเลเซอร์ออกมาแล้ว damage มันไม่ใช่ขี้ๆ โอเค เรียบร้อย ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้ว พอเราผ่านไอ้รองบอสไปได้ณจุดนี้แหละมันจะเริ่มยากขึ้น รู้แล้วผมขาดอะไรไปเล่นมาได้ตั้งนานผมลืมไปได้ไงวะเนี่ยผมขาดไอเทมอะไรวะที่มันเป็นรูปเขาอะ เป็นรูปเขาปีศาจที่มันจะช่วยเพิ่มเลือดให้เราอะถ้าเกิดไม่มีไอเทมนั้น มันก็อยู่ยากอยู่นะหลังจากเนี้ย โอเคไม่เจอ เดี๋ยวอัพไอเทมเสริมไว้ก่อนแล้วกัน skill ตัวละครค่อยว่าทีหลัง ที่จริง skill ตัวละครก็สำคัญนะแต่ ผมยังหาความสำคัญของ skill อาเมะไม่ได้เลย <laughs> ถ้าดูออกก็มีแค่ตัวเดียวก็มี skill หมาน้อยอ่ะ มีแค่ skill นั้นจริงๆนะที่รู้สึกว่ามันช่วยจริงๆอ่ะนอกนั้นรู้สึกแบบเหมือนมันแค่เพิ่ม damage หรืออะไรงี้มั้ง ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยแบบอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ อะไรอ๋อทั่ง ทำไมชอบเรียกว่าทั่งวะมันออกเสียงอ๋อนี่ไงโอเคเจอละขอบคุณครับ เอาละไป อัพไอเทมกันเถอะเอาละ ทีนี้ก็ รอจนกว่าไอ ที่อัพสีทองมันจะโผล่มา โอเคมาแล้ว เอาละ ได้เวลา collab ตูม ไปดูประสิทธิภาพกันเลยดีกว่า นี่ แล้วคือมันอยู่ตลอดด้วยนะมันแบบไม่ได้มาเป็นช่วงๆไง นี่แหละฮะคือความสุดยอดของไอเทมชิ้นนี้ โอเคเรียบร้อย เป็นการเล่นที่เมื่อยเมื่อยนะ อารมณ์เหมือนซูซูรันอะไอพวกแก๊งโครงกระดูกกับแก๊งกุ้งเนี่ยเหมือนแบบนักเรียนยกพวกมาตีกันอะประมาณนั้น เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งโอเค เมื่อไหร่จะโผล่มาอยู่ไหนวะอ๋อไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่สีทอง อ๋อเจอละโอ้โห เนียนไปกับพื้นเลยนะ โอเค ไอเทมผสมฮะ นี่ เราก็จะได้เป็นถัง cooking อะ มันก็คือเป็นถังพิษนะฮะที่จะแบบปาพิษใส่อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่ง damage ก็จะเป็น damage ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ผมต้องการดาบฟ้ามากเลย และหางมังกรมันต้องผสมกับอะไรถึงจะได้ item ใหม่ อัพ skill เฉพาะก่อนก็แล้วกัน โอเค ปืนเวล6แต่ที่จริงมันน่าจะมีมอนเยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเล่นโหมดเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดอ่ะ แต่ผมเอาแค่นี้พอละไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาว โอเคนี่แหละฮะที่ผมบอก มันจะเริ่มกรูเข้ามาเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณครับ สาวารุโต ไอ้นี่หยุดเพื่อจัดการเจ้าพวกนี้นะครับคือเคลียร์ทางหน่อยเพราะมันเยอะมาก โอเค เริ่มค่อยๆหายกระตุกแล้วแสดงว่าพวกมันค่อยๆyes รอดโว้ย เอาละบอสตัวสุดท้าย หวัดดีฮะ <laughs> นี่แหละบอสตัวสุดท้ายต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 าย เกือบไปแล้วโอ้ ลืมไป skill มันคือการกระโดด มา เลย มา <laughs> มาเลย <laughs> อ้ายกระโดดอีกแล้ว มันหลอกกระโดดเหรอ โอเคอันนี้กระโดดจริง ใจเย็นใจเย็น ไป มาขนาดนี้แล้ว ต้องจบแล้ว Yes Stage complete ในที่สุดความพยายามของเราก็ไม่เสียเปล่า เล่นมา1 ชั่วโมงจะครึ่งอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอบอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่ลุ้นสุดๆนะครับเพราะว่าคือผมอ่ะเอาตัวของอาเมะไปเล่นมาดูแล้วนะครับคือกะว่าจะชนะบอสรอบนึงก่อนแล้วค่อยแบบอัดคลิปอะไรแบบเนี้ยแต่คือผมเล่นมาแบบ10 กว่ารอบเลยแบบแล้วไม่ผ่านสักทีอ่ะมันไปตายตรงอะไรวะไอ้ตรงที่ monster มันลุมๆกันนะฮะ มันจะตายตรงนั้นตลอดก่อนจะไปสู้บอสตัวสุดท้ายนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับผมถือว่าโชคดีมากที่อัพของผสมได้2ชิ้นนะครับก็คือไอ ถังพิษกับไอ BL Book ผสมกับขวานนะนั่นแหละนะครับที่จริงมันยังเหลืออีกอันนึงนะครับก็คือดาบเลเซอร์กับไอดาบฟ้าฮะซึ่งถ้าเกิดผสมกันแล้วเนี่ยมัน จะปาเหมือนดาบฟ้าแต่ว่าจะมีเลเซอร์ออกมาประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็อยากจะอัพก่อนจะไปสู้บอสเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ HoloCure Save the Fan ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะคิดว่า part นี้เนี่ยน่าจะได้เล่นหลายตาซะแล้วนะครับผมสรุปคือตาเดียวก็ผ่านแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหากผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปขออภัยด้วยนะแล้วก็หากใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะฝันดีผีเต็มเตียงครับ